ปีทำอะไรกินนี่คงจะรู้แล้วใส่กระบือคอควาย อันนี้แม่ผง อันนี้ลูกมัน เดี๋ยวนี้มันเป็นสวนยางหมดละ
เมื่อกี้หนูไปเล่นอันนี้มา
อืม อืม อันเนี้ยพอเขาไว้ผูกคอวัวคอไงจะได้รู้ว่าหนีไปไหน
เวลามันอยู่ในป่าในอะไรเราตามมันได้
จะได้รู้
ได้ยิน
ใช่จะได้ยินเขา
อันนี้หมักเมี่ยงดอกเมี่ยงโลกนี่สมัยก่อนเขาจะบุก ลำน้ำสดบุกไอ้เมี่ยงนี่ตาช่างแบ่งของ เขาจะเอาตะกร้าเมี่ยงใส่ตรงนี้ ดูเข็มไม้ตัวนี้ ถ้าเข็มไม้นี่ตรงของเท่ากันไม่ต้องทะเลาะกันไปอินตมา นี่ช่างกิโลช่างค้อนก้อมก็ไล่กันไป อันนี้ภาคเหนือว่าแมวขูดมะพร้าว
แมวคุณมะพร้าว
ว่า ว่า
ทางภาคกลางกระต่าย
กระต่าย
กระต่ายมีขาใช่ไหมครับ
เจ้า
แมวทำไมไม่มีขา
เออครับ
บ้านผมมันมีข่มมีหลังแบบนี้มีต่างระดับ
อ๋อ
เขาจะนั่งทับกันไม่ถูก
เจ้า อ่าฮะ
อ๋อก็คือวางได้เลยแล้วก็ขูด
ครับ
นะ
เออ
ไม่ต้องมีขา
ถ้ากระต่ายนั่งตรงไหนก็ได้
จ้ะ
เจ้า
นี่เป็นแมว
แมว
อันนี้ก๊อบแก๊บ
อือฮึ
หรือว่าเกี้ย
โอ้ ย
เกี๊ยะ
เตาขนมครก
ใส่กันโคลน
อ่าฮะ หอยเกี๊ยะเหมือนทางญี่ปุ่นเลยใช่ไหมครับเหมือนญี่ปุ่นไหมครับ
เกี๊ยะเป็นรองเท้า อันนี้เตาขนมครก
อันนี้โม่แป้ง
โอเค
อืมเพื่อทำขนมครก
หม้อ มาข้าวป๊อกก็ใส่ตรงนี้ก็หมุนแป้งออกตรงนี้ก็ทำขนมครก
อืม
อันนี้หางยา ผลยาสมุนไพร แก้ไข้แก้อะไรก็ว่าแล้ว
อืม
น้ำใส่ตรงนี้ก็ฝน อันนี้ห้องครัวก็จัดให้เด็กดูเด็กสมัยนี้เกิดมาเจอเตาแก๊สละ
เดี๋ยวไปเขียนเดี๋ยวไปเขียน
ให้มันรู้ว่าปู่ย่าตายายอยู่ไง อันนี้ค่อยไก่ลำปางไก่แจ้หลายบริษัทประมาณ100 กว่าปีอันนี้ไก่แจ้
อืม
อันนี้ไก่ฟ้า
ไปแจ้กัน
ช้อนคนสมัยก่อนลูกเป็นกะลามะพร้าวนี่
คอยดูซิช้อนกินข้าว นี่กะลามะพร้าวเห็นไหม นี่ไงก็หยิบตัวนี้
เจริญมาหน่อยเป็นสังกะสีบาดปาก สีเขียว
<laughs> ตักเห็นไหม
อืม
ช้อน
นี่ถังครึ่งถังลิตรครึ่งลิตร เดี๋ยวนี้เด็กไม่รู้ละเป็นกิโล
ใช่ใช่อันนี้ยังทันอยู่ครับเล็กเครื่องเล็ก
อันนี้นึ่งข้าว ใส่ก้อข้าวคนในปั๊บ ก็ใส่ปุ๊กข้าวนี่หล่อน้ำกันหมดลง อันนี้สมัยก่อนไม่มีตู้เย็นลงควัน อันนี้ก้นเส้าว่าก้อนเส้าคนทำก้นเส้าต้องเป็นคนชื่อมีสิริมงคลต้องชื่อแก้วชื่อคำชื่ออิน ถึงจะทำก้นเส้าได้
อืม
อืม
ครกบ้านผมมีที่ถือ ไปไหนก็จำได้
อืมโอ้มีที่ถือ
อืม <laughs> เท่ครับ
เขี ยงบ้านผมก็มีที่ถือ
อ๋อ
อ๋อ
อืม
ผมจะเอาเล่นเฉพาะของบ่อสวก
ค่ะ
ผมจะมาอื่นที่เล่นเพราะมันยาไม่ถูก
อืม
อันนี้
ทำไมตัวแก
เขาเรียกว่า6 ถังเท่ากับ1 หาบ คนสมัยก่อนเขาขายข้าวเปลือก
เจ้า
อันนี้กระแป๋งเงินน้ำคุ
อืม
น้ำทุ่งอันนี้กระลกหรือว่าเกาะ สมัยก่อน100 กว่าปีไม่มีไมโครโฟนผู้ใหญ่บ้านประชุมตีกี่ครั้งก็ว่างไป
ไปทำอะไรครับ อ๋อ เสียงดังฟังชัดนะเห็นไหมได้ทั้งหมู่บ้านเลยใช่ไหมผู้ใหญ่บ้านเรียกชาวบ้านมาประชุมกัน
คนในหมู่บ้าน อันนี้อันสุดท้าย อันนี้เขาเรียกว่านวดฝ่าเท้า ประสาทเท้าอยู่นี่ ไม่ต้องไปเหยียบกะลามะพร้าวมันจะนวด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 
อืม
บ้านหลังนี้จะนอนไม่ได้ ภาษาเหนือว่าคือ ทางภาคกลางไม่เป็นสิริมงคล
เจ้า
เพราะผมเอาไม้หลายที่หลายทางมาปลูก แต่เปิดเป็นแหล่งการศึกษาได้
อืม
จุดประสงค์ว่าอยากให้เด็กรุ่นหลังก็ดูนะว่า
เจ้า
ค่ะ
เป็นยังไงมายังไง ถ้าเราไม่เก็บไว้เด็กจะไม่เห็น
ค่ะ
เวนคืนแต่เขาไม่กล้าเวนคืนผมเพราะว่าประเทศท่านเสด็จบ้านผม
อืม
เขาเรียกว่าอะไรครับพลอย
เพราะว่า ของมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้น
กระดิ่งงัวค่ะกระดิ่งไม้นะครับ
ให้ชุมชนดูแลกันเอง
เห็นไหมแกะสลัก
ค่ะ
ให้ชาวบ้านดูแลกันเองเขาผูกพันวัฒนธรรมมา 300 ปี
ไว้ผูกลูกงัว ตั้งแต่ลูกงัวจนถึงตัวกลางตัวใหญ่นะครับจะ
นี่ทางราชการก็เลยมาอนุญาตแล้วผมจะดูแลให้ดีที่สุดละ
ตาม ขนาดของไม้ที่แกะสลักเพื่อจะได้รู้ว่า
ไว้ให้เด็กรุ่นหลังดู
งัวอยู่ตรงไหนนะฮะ
คุณเขาบ้านผมปลูกมันก็เก่งนะ
ชาวนาได้ไปตามงัวได้ใช่ไหมคะ
อาจารย์ติดจะมาไม่ถูกกัน
เราก็ช่วยคุณตา
ให้มีประโยชน์ที่สุด
นะ
ผมจะไม่เอาไปที่อื่น
ครับ ครับ
อีกวันหนึ่งก็วันเกิดพลอย
อีก1 เดือน พลอย ตรงนี้เป็นอันนี้
วันเกิดแม่แล้วก็วันเกิด
ตรงนี้เป็นชานน้ำ
แม่วันเกิดแม่แล้วก็วันเกิดพลอย
อีก1 เดือน
มาอะไรต่างๆที่เขาเรียนน่ะอาจารย์เขาจะบอกถ้ามาเมืองน่านต้องเที่ยวมันจาก
แม่อยู่ไหน
ให้ขอฝากต้นลูกชิดด้วยนะครับใครที่ไม่
พลอยทำด้วย
วันนั้นผมก็ไปเกาะกง
เคยเห็นเหมือนผมนะครับ ครับ
อืม
เขาจะเอานี่มา
โอ้
เหมือนแอปเปิ้ลเลย
ต้มนะครับแล้วลูกจะขยายตัว
แม่
2-3 เท่าแล้วก็สามารถที่นำมากินได้นะครับขอดูใกล้ๆเลยครับ
ประทับ